กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่สี่เรื่องหวานรักคาสโนว่า ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ชาลิดาหลับไปแล้ว ความเงียบเข้ามาครอบงำจิตใจ อธิราชมีเวลาทบทวนเรื่องราวของตัวเอง มีหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเขาเองไม่อยากให้เธอรับรู้ มันควรจะเป็นความลับ แต่อยากให้ลับเท่าไร ทุกอย่างกลับเป็นตรงกันข้าม เธอไม่เคยได้รับความประทับใจจากชื่อเสียงของเขา ข้อนี้อธิราชพอจะเข้าใจด้วยเหตุผลบางประการ จากนี้เขาควรจะเปลี่ยนแนวความคิดทำตามใจที่ตัวเองอยากทำ นั่งข้างๆหญิงสาว พิจารณามองเธอ อยากรู้นักว่าเธอจงเกลียดจงชังอะไรเขานักหนา ทั้งที่ไม่รู้ความจริง อธิราชไม่เคยทำอะไรให้เธอเดือดเนื้อร้อนใจ กำแพงที่เธอสร้างขึ้นมา อธิราชจะก้าวข้ามมันไปได้หรือเปล่า เวลาคงจะช่วยให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดี ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ กินแล้วก็นอนน่ารักเชียว บ่อยครั้งที่เขาหันมามองดูว่าเธอตื่นบ้างหรือยัง แต่ชาลิดาก็หลับยาวไปหลายชั่วโมงไม่ยอมตื่น อาจจะเป็นเพราะตรากตรำทำงานหนักมาหลายวัน วัยทำงานที่ต้องดิ้นรน ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร เขาก็เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจ และทวินหาที่จะครอบครองหัวใจเธอ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ไออุ่นรักห่มใจของหนุ่มสาวอย่างไม่รู้ตัว อธิราชเผลอหลับไปเมื่อเวลาล่วงไปจนบ่ายแก่ๆ ต่างหลับกันคนละฟากของโซฟา มาสะดุ้งตื่นอีกทีก็เย็นมากแล้ว ห้วงเวลาที่ไร้ความกังวลผ่านไปอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย ทันทีที่ลืมตาขึ้นมามองหน้าชายหนุ่ม ชาลิดาก็ถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เธอกับเขาหลับไปอย่างนั้นหรือ มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เธอหลับไปหรือเปล่า ในใจมีคำถามหลายอย่าง แต่ไม่อาจที่จะถามออกมาเป็นถ้อยวจีต่อกันได้ อ้าว หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย อธิราชหลับอยู่ข้างๆ ต่างก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความงัวเงีย มองหน้ากันด้วยความเขินอาย ในใจกระหวัดคิดไปว่า เผลอทำอะไรไม่งามออกมาในช่วงที่หลับไปหรือเปล่า ต่างคนก็ต่างรู้สึกแปลกๆ ที่ต้องลืมตาขึ้นมาเจอหน้ากันแบบนี้ เป็นอะไรครับ ทำไมทำหน้าแบบนั้น เปล่าค่ะ เออ ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ชาลิดาขอตัวขึ้นไปข้างบน โดยแสร้งทำเป็นลืมแขกไว้ในบ้าน เธอยืนงงกับตัวเองหน้ากระจกพักหนึ่ง ทำอะไรไม่ถูก จะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนยังไม่แน่ใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ล้วนแต่เป็นเรื่องใหม่ไม่คุ้นชิน หญิงสาวปล่อยให้ชายหนุ่มเข้ามานอนเล่นอยู่ในบ้านเพียงลำพังได้อย่างไร ตอนนี้มานอนที่บ้านเราได้ยังไง ทำยังไงดี ไม่น่าเผลอหลับไปเลย เราทำอะไรขายหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชาลิดาคว้าผ้าเช็ดตัววิ่งเข้าห้องน้ำ รีบอาบน้ำอย่างเร่งรีบ อยากจะโทรปรึกษาเพื่อนว่าควรจะทำยังไงดี แต่ก็เกรงว่าคนอื่นจะนินทาเรื่องพาเพื่อนชายเข้าบ้าน เกิดเขาคิดไม่ซื่อกับเราจะทำยังไงนะ คิดอีกทีไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเรื่องที่มาหาเธอที่บ้าน ไปเล่าให้ใครต่อใครในกองถ่ายฟังหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆจะมองเธอว่าอย่างไร ชาลิดาเริ่มสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งเกรงว่าเขาจะคิดว่า มาคบหากับเธอเพื่อหยิบยืมเงิน ใครๆก็รู้กันว่า อธิราชมีประวัติไม่ดีเรื่องการเงิน ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน ไม่กล้าออกไปเจอหน้า เกิดอาการขาดความมั่นใจขึ้นมาเฉยๆ ทุกทีที่ชาลิดากลัว ล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า พร แกอยู่ไหนเนี่ย ฉันมีเรื่องปรึกษาด่วน ในที่สุดชาลิดาก็เลือกทางออก โทรปรึกษาเพื่อนสนิท ยามที่เจอทางตันก็มีแต่เพ็ญพรเท่านั้น ที่พอจะช่วยหาทางแก้ไขได้ เพื่อนบางคนคบหาได้ แต่ก็ใช่ว่าจะคุยได้ทุกเรื่อง สำหรับเพ็ญพรแล้ว ชาลิดาสามารถวางใจได้เสมอ ทุกอย่างไม่เคยมีอะไรปิดบัง แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันมากเท่านั้น ว่ามาเพื่อน ฉันฟังได้ แต่ไม่นานนะต้องทำงาน เสียงปลายสายบ่งบอกว่ากำลังยุ่งพอประมาณ แต่จะให้ตัดสัมพันธ์จากเพื่อนไปเลยก็ไม่เหมาะนัก คืองี้นะ แก มีผู้ชายอะ ผู้ชายนะ มาที่บ้านของฉัน ฉันควรทำยังไงดี ชาลิดาไม่ค่อยมั่นใจ เมื่อเอ่ยถึงเรื่องผู้ชาย ไม่คุ้นเคยด้วยประการทั้งปวง อีกทั้งเธอเองก็กระดากจะบอกเพื่อนว่ามีชายหนุ่มมาจีบ ตามรับตามส่งถึงบ้าน ซึ่งมันยังไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมด หากแต่สายตาหรือการกระทำ ก็พอจะเดาทางได้ว่าเขาคิดอย่างไรกับเธอ มันยากมากที่จะบอกว่าหญิงสาวที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวอย่างชาลิดาจะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต หน้าตาดีไหมแก เอาอย่างนี้สิ จับทำผัวซะเลย อย่าให้เสียเวลา รถไฟขบวนสุดท้ายแล้วนี่ ไอ้บ้า ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย นี่เรื่องจริง เกิดขึ้นจริงๆ เพ็ญพรไม่รู้สถานการณ์ของชาลีดาว่าเกิดอะไรขึ้น เลยสัพยอกไปตามประสา ต่างก็รู้ใจ ไม่คิดอะไรมาก จนมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกับคำพูดหยอกล้อ ซีเรียสแกซีเรียส เรื่องจริงๆ ไม่รู้ทำไงแล้ว เอาไงดีวะ ฉันทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆ น้ำเสียงจริงจัง ทำให้เพ็ญพรเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริง และไม่มีเวลาพอที่จะล้อเล่นกับเพื่อนได้อีก เธอควรจะเข้าเรื่องเพื่อจบการสนทนา แล้วไง ว่ามา แกก็เล่ามาสิ ฉันไม่รู้ความเป็นมานี่หว่า เริ่มจากอะไร เวลาในการทำงานของเพ็ญพรเองก็ไม่อำนวยที่จะให้มานั่งคุยสายเล่นๆกับเพื่อน ทุกอย่างถูกกำหนดด้วยหน้าที่และเงื่อนไขของเวลางาน คือตอนนี้เขามาที่บ้านฉัน และก็มาหลับที่บ้านฉันด้วยอ่ะ ฉันควรทำยังไง แล้วไง ก็ต้อนรับสิ แขกมาบ้านต้องถามด้วยเหรอ มันยากตรงไหนวะ เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ชาลิดาควบคุมไม่ได้ นั่นไม่ได้ช่วยให้เธอรู้สึกดี เพราะเธอยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน สำหรับคนที่นั่งเป็นแขก เขายังไม่ได้ชัดเจนในท่าที หากเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่ยออกมาเป็นเรื่องเป็นราวกับเพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้ หรือหญิงสาวเองต่างหากที่กำลังปิดกั้นตัวเอง คือว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนไม่ค่อยดีน่ะ ฉันควรทำยังไงดีเพื่อน แกรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ดี น้ำเสียงของเพื่อนดูตื่นเต้นผิดปกติ หากเป็นคนอื่นที่เพื่อนว่าจริงก็คงไม่เปิดประตูต้อนรับเข้าตั้งแต่ต้น รู้สิแก ใครๆก็รู้ว่าเขาเจ้าชู้มากๆ มีผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลยนะแก ปากบอกไม่ค่อยชอบหน้า แต่กลับตื่นเต้นเกินงาม อาการที่แสดงออกทำให้เพ็ญพรจับสังเกตได้ไม่ยาก หญิงสาวไม่ต่างจากเจ้าสาวที่กลัวฝน เธอวิ่งหนีความต้องการของตัวเอง แต่ความจริงก็คือโลกไม่ได้สร้างคนให้เกิดมาอยู่คนเดียว แม้ใจอยากจะอยู่คนเดียวเดียวดายก็ตาม ทุกอย่างนั้นย่อมมีคู่ของมันเอง ก็ต้องคุยกันนะแก ถ้าเขาไม่ดีก็ไม่ต้องคบ เรื่องแค่นี้ไม่เห็นยากเลย ใครๆก็ทำได้ ความจริงใครๆก็รู้ว่าควรทำเช่นนี้ แต่ทำเองไม่ได้ ชาลิดานิ่งฟังไม่ตอบโต้ เพราะถึงอย่างไรในใจเธอก็ยังค้าน ไม่กล้ารับตรงๆว่ามีใจให้ชายหนุ่มผู้มาเยือน แล้วยังไง อะไรที่แกห่วงน่ะ มันเรื่องอะไรกันแน่ เพื่อนกันไม่ต้องมาปิดบัง ไม่พูดฉันก็ไม่รู้นะเว้ย เพ็ญพรสงสัยหลายอย่างที่กระตุ้นความคิด ให้หญิงสาวลุกขึ้นมาตั้งคำถาม นั่นหมายความ เธอมีใจ อย่าว่าฉันงี่เง่าเลยนะ ฉันทำตัวไม่ถูก และไม่รู้จะเล่ายังไง มีอะไรอีก นอกจากที่แกขาดความมั่นใจ คงไม่ใช่แค่เรื่องผู้ชายมาเยือนถึงที่บ้าน คงมีบางอย่างที่รบกวนจิตใจ หญิงสาวกลัวเกินไปที่จะเปิดใจรับรักใครสักคน การที่จะรักใครสักคน บางคนอาจจะเห็นเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับบางคน เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับความรัก มันยุ่งยากเกินกว่าที่จะทำให้มันออกมาดี ผู้ชายคนนี้น่ะ ใครๆก็รู้ว่าเสียเรื่องเงินน่ะแก ฉันก็เลย เมื่อได้ยินแบบนี้ เพ็ญพรก็รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนขึ้นมา ผู้ชายร้อยเล่ห์ ชาลิดาไม่มีทางทันเหลี่ยมคมของเขาได้อย่างแน่นอน หากสิ่งที่เพื่อนเล่ามาเป็นเรื่องจริง ชาลิดาก็กำลังตกอยู่ในช่วงเปราะบางของหัวใจ แก ตอนนี้ฉันอยู่ จะไปอยู่เป็นเพื่อนแกก็ลำบาก ดูแลตัวเองแล้วกัน ถ้าเห็นท่าไม่ค่อยดี แกก็ชวนเขาออกไปหาอะไรทานข้างนอก อย่าดูด้วยกันตามลำพังเข้าใจไหม เป็นอีกคำแนะนำที่เข้าท่า แต่ก็หวังลึกๆว่า ชาลิดาก็คงไม่กลัวถึงขนาด ไม่กล้าอยู่ด้วยกันกับเขาสองสองต่อสอง วัยและคุณวุฒิมักจะเปิดโอกาสให้คนเราได้เรียนรู้พฤติกรรมของเพื่อนมนุษย์ แม้บางครั้งใครๆต่างว่าไม่ดี แต่จิตใต้สำนึกของคนเรามักจะบอกได้ว่าเราสามารถวางใจเขาได้เสมอ ไม่เป็นไร แค่โทรมาปรึกษา ขอบใจนะ ฉันคงคิดมากไปเอง แกอย่าคิดมากสิ คนเราฟังเขามาก็เป็นก็เก็บมาคิด รู้หน้าไม่รู้ใจ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรให้แกเดือดร้อน ก็อย่าคิดมาก เอาไว้ค่อยคุยกันแล้วกันนะ ฉันทำงานก่อน เป็นคำแนะนำที่ดีที่ทำให้ชลิดารู้สึกดี หญิงสาววางใจที่จะเผชิญหน้ากับเขาอีกครั้ง จึงรีบกลับลงไปหาแขกที่นั่งรออยู่ด้านล่าง ซึ่งก็นานมาก เธอไม่ควรเสียมารยาททิ้งแขกไว้ลำพัง สายตาที่มองไปที่เขาแปลกออกไปเล็กน้อย รอยยิ้มนิดๆที่มุมปาก สร้างเสน่ห์ให้หญิงสาวได้อย่างน่าพิศวง ขอโทษค่ะ พอดีคุยเรื่องงานอยู่กับเพื่อน เลยนานไปนิด เขาส่งยิ้มให้เธออย่างเข้าใจ รอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจของชลิดาชื่นช่ำ อาจจะเป็นเพราะความรู้สึกที่มีต่อกันมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมเข้าใจครับ ช่วงนี้งานเยอะหรอ เขามองหน้าเธอตรงๆ ชลิดากล้าพอที่จะสบตาเขา สายตาของเขาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหว หากเลี่ยงได้ เธอไม่อยากสบตากับเขาตรงๆแบบนี้ ความรักหนอกำลังจะเล่นงานคนอ่อนหัดเช่นนั้นหรือ ขออย่าได้เกิดกับหญิงสาวที่ได้ประสบการณ์ในความรักอย่างเธอเลย พอมีค่ะ ว่าแต่ คุณล่ะ การสนทนาเป็นเพียงการถามมาตอบไป หาได้มีความหมายอะไรนอกเหนือจากนั้น ความไว้วางใจยังมีไม่มากพอที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง แม้เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง ต่างก็ยังคุยกันแต่เรื่องงาน ซึ่งก็เป็นงานที่ทำด้วยกัน เป็นเพราะความเคยชินที่ยังไม่สามารถกำหนดเรื่องยาวที่จะพูดคุยให้บรรยากาศผ่อนคลายได้ แล้วนึกยังไงถึงมาแถวนี้ล่ะคะ ชาลิดากลั้นใจ ถามเรื่องส่วนตัวออกไป พอดีผ่านมาแถวนี้นะครับ ตอนแรกจะไปหาแม่ แต่คิดไปคิดมา เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลย แวะมาหาที่นอนก่อน นกขมิ้นไร้คอนอย่างผม ยังต้องบินอีกไกลครับ อะไรนะ ผมหมายถึง ยังไม่มีที่ให้หลับสบายๆได้สักที ได้ยินชัดทุกคำนะ แต่ที่ยังไม่เข้าใจน่ะ อย่างคุณพูดจาแบบนี้เป็นด้วยเหรอ ชลิดาละตัวเองจากงาน หันมามองหน้าเขาด้วยความฉงน มันไม่แปลกอะไรกับคำพูดเพราะๆ ใครๆก็คุ้นเคย ที่แปลก เพราะเขาพูดกับเธอนั้นย่อมมีความหมาย ผมก็ว่ามันไม่แปลกนะ เพราะมันคือความจริง อธิราชเลี่ยงที่จะพูดกับเธอถึงความหมาย เขาจบมันดื้อๆ โดยไม่พยายามเติมความหวานในวลีที่กล่าวมา เขาแอบมองตอนที่ชาลิดาเอาเอกสารเกี่ยวกับงานขึ้นมานั่งดู ระหว่างที่คุยกัน อธิราชอยากมองเธอตลอดเวลา แต่เกรงว่าจะเสียมารยาท และทั้งคู่ก็คุยกันอย่างถูกคอ ชาลิดาเผลอยิ้มกับเขาอย่างไม่ตั้งใจ กล้าที่จะสบตากับเขาตรงๆ ความไว้ใจเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งความมืดเข้าปกคลุมระหว่างวัน หัวใจสองดวงกำลังเกี่ยวก้อย เดินทางสู่ฝันอย่างไม่ตั้งใจ ต่างลืมเวลาไปพร้อมๆกับความสนุกสนานในการพูดคุยเพิ่มขึ้น สายสัมพันธ์เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ความอบอุ่นโรยตัวเข้ามาครอบงำความรู้สึกของกันและกัน อาทิตย์หน้าเราไปดูหนังกันไหม อธิราชเอ่ยขึ้นขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งดูทีวี อธิราชลังเลอยู่นานที่จะเอ่ยปากชวน มันเป็นความต้องการที่ต้องฝืนข่มความกระดากอาย หากเป็นคนหยิบยื่นไมตรี หัวใจไม่กล้าพอที่จะยอมรับทั้งใจว่าหลงรักเธอเข้าแล้ว ได้สิ อยากดูหนังพอดี ว่างวันไหนต้องดูอีกทีนะ ตอนนี้ไม่รับปาก แต่ก็อยากดู ชาลิดาตอบไปโดยไม่กังวล อธิราชไม่ได้คาดหวังกับมันมาก่อน ชายหนุ่มออกจะงงๆกับคำตอบ ขณะที่เธอตั้งใจนั่งดูทีวี โดยไม่หันกลับมามองหน้ายามตอบคำถามเขา อธิราชจ้องหน้าเธออย่างหลงไหล ทำให้ความสุขเล็กๆของชายหนุ่มก่อตัวขึ้น อ้าว ไม่ดูทีวีเหรอ ชาลิดาหันมาเจอสายตาที่จ้องอยู่ รู้สึกแปลกใจไม่น้อย รีบกลบเกลื่อนท่าทีเขินอายเวลาอยู่กันลำพัง ชาลิดาลืมเวลาก่อนหน้าที่เคยหวาดระแวง หรือนี่กระมังที่เขาเรียกว่าความรัก ยังไม่หิวเหรอ มืดแล้วนะ เขาถามขึ้น ทำให้ชาลิดานึกขึ้นได้ว่านั่งอยู่ด้วยกันหลายชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ชวนเขาทานอะไรเลยนอกจากกาแฟ และโจ๊กที่เขาหิ้วมาด้วย ดูจะแย่มากสำหรับเจ้าบ้านที่ให้การต้อนรับแบบขอไปที ชาลิดานึกตำหนิตัวเองที่ไม่เอาใจใส่กับรายละเอียดเล็กๆที่เกิดขึ้นระหว่างกัน เพราะความรักที่กำลังก่อตัวหรือเปล่าที่ทำให้เธอเดินเล่อได้ขนาดนี้ มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริงๆ เพราะเสน่ห์ของเธออาจจะลดลงไปในสายตาของเขา อืม งั้นออกไปหาอะไรกินหน้าปากซอยกันไหม เธอเสนอความคิด มันเข้าประเด็นที่เพ็ญพรบอกไว้ การที่จะหมกตัวอยู่ด้วยกันนานๆ นั่นก็หมายความว่าเธอแคร์เขาจนเกินไป อาจจะไม่เหมาะในการวางตัวในสายตาเพื่อนบ้าน พอดูละครจบ จึงออกไปทานอาหารนอกบ้านกันอีกมื้อ ทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้น กล้าที่จะมองสบตากันบ้างในบางครั้ง อธิราชพาชาลิดาเดินข้ามถนน ชายหนุ่มจับมือเธอเดินตลอดเวลา มันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่เธอเองก็โหยหา ขอบคุณนะ ที่ให้ผมอยู่ด้วยทั้งวัน ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นเบาๆระหว่างที่กำลังเดินข้ามถนน เส้นทางข้างหน้าอีกไม่ไกล ก็จะถึงที่หมาย ขอบคุณ ทำไมต้องขอบคุณ ชาลิดามองเลยไปที่ปลายมือ ที่สัมผัสเป็นการนำสายตาของเขาให้รู้สึกตัว หากแต่ชายหนุ่มเลือกที่จะไม่ทำตามสิ่งที่เธอเจตนา การนิ่งเฉยมันดี หากเราต้องการอยู่กับใครให้นานออกไปอีก และอธิราชเลือกได้เหมาะกับสถานการณ์ ชาลิดาเองก็ไม่ได้ว่าอะไร ปล่อยให้เขาจับมืออยู่อย่างนั้น จนกระทั่งกลับถึงบ้าน ตอนที่สี่จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ